งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส วันอังคารที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 หัวใจครูไม่มีวันเกษียณ ปฏิทินสิ้นกันยาคราฟ้าเปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย วางปากกาอำลาศิษย์มิตรหญิงชาย ดั่งเรือจ้างวางพายไกลจากกัน
มือใครที่คอยปั้นดาว เติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิถี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง ก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่
คุณครูนนทพร พ่วงภักดี เกิดเมื่อวันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2507 เป็นบุตรของนายสำรวจ พ่วงภักดี และนางจำรัส พ่วงภักดี มีพี่น้องจำนวน 4 คน ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2513 ถึง 2520 ป.7 โรงเรียนชุมชนวัดแสนตุ้ง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด พุทธศักราช 2520 ถึง 2523 มศ. 3 โรงเรียนเขาสมิงวิทยาคม อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด พุทธศักราช 2523 ถึง 2525 มศ. 5 โรงเรียนขลุงรัชดาภิเษก อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี พุทธศักราช 2525 ถึง 2527 ปกศ.สูง วิทยาลัยครูจันทบุรี พุทธศักราช 2527 ถึง 2529 ปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต เกียรตินิยมอันดับ2 วิทยาลัยรำไพพรรณี จังหวัดจันทบุรี ประวัติการรับราชการ บรรจุเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2529 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนบ้านสมพรรัฐ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2533 ย้ายมาโรงเรียนอัมพรจินตกานนท์ อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด ถึงปัจจุบัน
กราบแทบเท้า
รวมอายุราชการ 38 ปี
ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอเมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
ทุกๆการเดินทางของฉันฉันรู้จะมีเธอมองดูไกลๆจะดีจะได้จะล้มจะลุกขึ้นเดินต่อไปถึงแม้บางครั้งจะเงียบเหงาฉันไม่เคยเดียวดายแค่มองรูปเธอก็พอชื่นใจถึงแม้เธอจะไม่อยู่ในชีวิตฉันแต่เธออยู่ในหัวใจเธอมีความหมายเหลือเกินกับฉันในวันอ่อนไหวเวลาที่เธออยู่กับฉันแม้มันจะสั้นเกินไปแต่ฉันดีใจที่ได้รักเธอได้พบกับเธอ